สวัสดีครับ พบกับรายการล่าข้ามเวลากับผมผาทิตวิวัฒน์ปนัสกุลครับ ล่าข้ามเวลาวันนี้ครับ จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความลี้ลับน่าสะพรึงกลัวของถ้ำขุนอภัย ที่มีคนหลงป่าสุดฉงน พรานก็ไปตามหา แต่ดันหลงเข้าไปในเมืองลับแล เจอเรื่องไม่คาดฝัน แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าคนไทยกับเรื่องตำนานความเชื่อเรื่องเล่าต่างๆและวิถีชีวิตเป็นของคู่กัน จึงไม่แปลกใจว่าตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมักจะมีตำนานเรื่องเล่าลึกลับที่สืบทอดต่อกันมาอย่างน่าสนใจ บางเรื่องได้ยินถึงกับขนลุกเช่นเดียวกับเรื่องราวภายในถ้ำ ที่นอกจากความงดงามแล้วว่ากันว่ามีเรื่องเหลือเชื่อแฝงอยู่เชื่อว่าหากย้อนกลับไปในช่วงกลางปี 2563 หลายคนคงจำกับเหตุการณ์ชาวบ้านป่ามะกรูด ตำบลวังนกแอ่น อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก 4 คนหลงเข้าไปในป่าขณะขึ้นไปหาเห็ดและของป่าบนเทือกเขาลำพาด หรือเทือกเขาจอมปลวก ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 ซึ่งในกลุ่มนี้มีเด็กชายอายุเพียง 13 ปีอยู่ด้วย จนเวลาผ่านไปกว่า 6 วัน เจ้าหน้าที่ได้นำเฮลิคอปเตอร์ไปรับคนหลงป่าทั้งหมดออกจากป่า และส่งตัวไปโรงพยาบาลวังทอง แต่ทว่าเรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้น เมื่อนายเอนามสมมุตินายพรานที่ขึ้นไปตามหาคนหลงป่า เปิดเผยว่าตนได้ขึ้นไปตามหาคนหลงป่าบริเวณป่าต้นมะค่าห่างจากถ้ำขุนอภัยประมาณ 1 กิโลเมตร ซึ่งตลอดเวลาที่ลาดตระเวนป่าเงียบสงัดไม่ได้ยินเสียงสัตว์ แต่เจอรอยเท้าคนรอยเท้าสุนัข แต่เมื่อเดินตามไปก็ไม่เจอรอยตามต่อ ได้ยินเสียงคนแว่วมาตามลม มีเสียงคนเคาะไม้ แต่ก็หาไม่เจอ เหมือนกับว่าป่าปิด ไม่เพียงเท่านั้น นายเอยังเล่าอีกว่า ประวัติของถ้ำขุนอภัยเป็นถ้ำที่มีอยู่ตามธรรมชาติ อยู่มาตั้งแต่โบราณ เมื่อก่อนเป็นถ้ำขนาดใหญ่ประมาณ 30 ปีก่อน เคยมีพระชื่อพระขุนอภัย มาปักกรดธุดงค์ในถ้ำ และจะกินแต่ผักไม่เคยฆ่าสัตว์ แต่ก็อยู่ไม่ได้ แล้วหายไปในป่า โดยที่ชาวบ้านก็ไม่เจอร่องรอยและไม่รู้ว่าหนีไปตอนไหน หลังจากที่พระหายไปในป่า ถ้ำก็ถล่มทำให้ถ้ำเล็กลงเท่าปัจจุบัน ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเพราะเจ้าที่ไม่อยากให้ไปรบกวน จึงทำให้ถ้ำถล่มปิดปากถ้ำ ชาวบ้านเชื่อว่าในถ้ำมีผีป่าเป็นเจ้าที่ สภาพภายในถ้ำนั้นมีหินงอกหินย้อย มีแอ่งน้ำเล็กๆบ้างตามพื้น ชาวบ้านก็รู้กันดีว่าป่านี้เจ้าที่ค่อนข้างแรง ขณะที่ทางด้านพรานป่าอีกคนก็กล่าวว่า โดยปกติหากเข้าไปในป่าต้องขอขมาลาโทษ เพราะไม่เช่นนั้นอาจจะกลับออกมาไม่ได้ ตนเองก็เคยหลงป่าเมื่อ 32 ปีที่แล้ว ขณะนั้นหลงเข้าไปในเมืองลับแล เจอนาข้าว เจดีย์ และผู้หญิงจำนวนมาก ซึ่งตนไม่กล้าเข้าไปคุยกับใคร กลัวกลับออกมาไม่ได้ จึงแอบเดินออกมาข้างๆ ก่อนจะเห็นหญ้าคาสีดำ จึงอธิษฐานว่าลูกเกิดมาทั้งชาติไม่เคยเห็นแบบนี้ ขออนุญาตเก็บหญ้าคากลับไปที่บ้าน ก่อนจะเก็บหญ้าคาใส่ถุงปุ๋ย และเดินหลุดออกมาจากบริเวณดังกล่าวได้ โดยขณะที่อยู่ในเมืองลับแลยังสว่างไสว แต่เมื่อหลุดออกมากลับมืดสนิท อย่างไรก็ตามครับ เรื่องราวดังกล่าวเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับล่าข้ามเวลาวันนี้หมดเวลาแล้วครับ และเรื่องราวเรื่องต่อไปจะเป็นอย่างไร คุณผู้ชมต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ